สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้คิวเอารถมาทำเบาะนะครับ หลังจากที่เราจองไว้ประมาณสัก เกือบ 2 เดือนนะครับ ร้าน วิชาญการช่างนะครับ ก็ร้านเบาะดังเนี่ยจะมีอยู่ 2 ร้านนะครับ ชื่อ วิชัยการช่างกับวิชาญการช่างนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่านะครับ ก็ผมได้จองวิชาญการช่างไว้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะเอารถ Scirocco มาทำเบาะใหม่นะครับ จะเอาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตะเข็บขาวนะครับ ซึ่งสีเดิมมันเป็นสีน้ำตาล ก็เดี๋ยวรอดูเราเลือกประเภทหนังไว้ละ จะเป็นหนังแท้ลายเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในหน้าปัจจุบันก่อนนะครับ ปัจจุบันเป็นสีนี้นะครับ ก็หนังก็เริ่มมีร่องรอยนะครับ การใช้งานอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ขาดนะ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนสี แล้วก็ทำให้มันใหม่ ใหม่เอี่ยมนะครับ เนี่ย ร่องรอยการใช้งานจะได้หายไปนะครับ เมื่อกี้ก็ถามเขาแล้วนะครับ ก็คุณวิชัยกับคุณวิชาญเป็นพี่น้องกันนะครับ ตอนนี้ step แรกก็คือตรวจ สภาพภายนอกทั้งหมดว่ามีริ้วรอยอะไรบ้างนะครับ จะได้จดไว้ก่อนเข้าทำนะครับ จดตำหนิจดอะไรเงี้ยครับ นี่นะนี่สภาพในร้านนะครับ เป็นอย่างนี้วิชาญการช่าง ใช้เวลาทำเขาบอกว่าประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ก็ print reference มานะครับ ว่าเราจะเอาแบบนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ตัว R อย่างนี้นะครับ เขาก็เอาหนังมาให้เลือก มี2แบบที่เลือกไว้ครับ ก็คือเป็น nappa นะครับ แล้วก็เป็นถังหนังแท้ลายเล็ก แต่เราเลือกเป็นหนังแท้ลายเล็ก แล้วก็เขาให้เลือกเส้นด้าย
ค่ะมีสองสี
stitching ใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นเทาเข้ม อันนี้จะออกเทาขาว
เป็นเทาเข้ม เทาขาว โอเค แล้วรถ original มันสีไหนนะครับคุณแนท
มันน่าจะออกเทาขาวค่ะ
ก็คือสีนี้
ตัวนี้ใช่ ถ้าเราเอาวางเทียบกับหนังอะค่ะ
โอเค
มันจะเห็นเลยว่า
ครับ
มันจะออกขาวๆหน่อย ถ้าเราเทียบอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะเข้มหน่อย
โอเค เอางั้นเอาสีนี้
โอเคเป็นสีเทาขาวนะคะ
สีเทาขาวเพื่อทำขอบ อันนี้
ค่ะ
แล้วก็ปักหัวหมอน
อ่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นสีดำนะคะ
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวขอดูหนังแท้ลายเล็กอีกที
ได้ค่ะ
นี่นะครับ จะเป็นเนื้อผ้า หนังแท้ลายเล็กนะครับ ที่เหมือนของ original ที่สุดนะครับ แล้วก็สัมผัสก็โอเค แล้วก็ราคาดีกว่า nappa ประมาณ10,000นะครับ อันนี้ เหมือนของแท้เลย โอเคครับ เอานี้ครับ แล้วก็ จะดึงหัวหมอนออกมานะครับ แล้วก็ลองจะ ทาบโลโก้ R โอเค
แป๊บนึงนะคะ
ครับ กว้างประมาณ5 เซนอยู่ตรงกลางโอเค ได้ครับ เรียบร้อยนะครับได้ใบรับรถนะครับ แล้วก็คุณแนทก็บริการเรียบร้อยดีนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวประมาณ3 วัน3 วันเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ3 วัน
เดี๋ยวเรามารับรถแล้วเราถ่ายอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ครับวิธีการทำนะครับ ก็รื้อเบาะเก่านะครับแล้วเอาชิ้นหนังมาทาบ กับหนังใหม่แล้วก็ตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นมานะครับ แล้วก็เอามา ทาบกับฟองน้ำแล้วก็ตัดฟองน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเย็บหนังให้ติดกับฟองน้ำแล้วก็เดินตะเข็บตามลายที่วาดไว้นะครับให้มันเหมือนของเดิมนะครับ แล้วก็เอาแต่ละชิ้นที่ใส่ฟองน้ำแล้วมาประกอบกันให้เป็นตัวเบาะ ให้เป็นชิ้นเบาะชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเย็บตะเข็บ เข้าตะเข็บสีขาว พอเป็นชิ้นใหญ่เสร็จแล้วก็มาสวมใส่เบาะ แผงประตูนะครับแผงประตูก็ทำด้วยนะ เนียนเลยนะครับออกมารูปเรียบร้อยสวยงามดีนะครับ รถแล้วครับ ดูเบาะนะครับ สวยงามนะครับ ตะเข็บสีขาวเทา เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายตอนกลางวันให้ดูอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้มันค่ำแล้ว เสร็จแล้วนะครับเหลือขัดทำความสะอาดนิดหน่อย เรียบร้อยครับล้างรถเรียบร้อย นี่นะครับ เบาะหนังแท้ลายเล็กสีดำ ตะเข็บสีเทาขาวนะครับ แล้วก็ปักหัวหมอนตัว R นี่เบาะหลัง ใหม่เอี่ยม สวยงามครับ แผงประตู นี่นะครับ เดินตะเข็บสวยเลย ข้างหลัง ลายเดิมนะครับ ลายเดิมเป๊ะๆเลย เพราะว่าถอดหนังเดิมมาเทียบทีละชิ้นทีละชิ้น ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เปลี่ยนสีละ สวยงาม ใหม่เอี่ยม โอเค ราคา 30,000 บาทนะครับ หนังแท้ลายเล็ก ถ้าเป็นนับป้า 40,000 รอคิว 2 เดือนทำ 4 วัน